สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็มาพร้อมกับหูฟัง SteelSeries Siberia Elite รุ่น World of Warcraft นั่นเองนะฮะ World of Warcraft หรือว่า WoW นะฮะ ใครที่เป็นสาวกอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมกับแพ็กเกจที่หน้าตาดุดันและสวยงามแบบนี้นะครับผม โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเคยเห็นกันไปแล้วในส่วนของเมาส์นะครับเมาส์ที่เป็นตัว wireless นะฮะก็เรียกได้ว่าทำมาเป็นพิเศษสำหรับทางเกม World of Warcraft นะฮะตอนนี้ก็ไปถึงคิวของหูฟังนะครับผมแต่คิวตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น SteelSeries Siberia Elite นะครับซึ่งเป็น Elite ที่ได้รับการปรับปรุงแล้ว หรือว่าเป็นโมเดลเดียวกับ Elite Prism นั่นเองนะครับหน้ากล่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ เรียกได้ว่าเป็น signature ของทาง World of Warcraft ที่เป็นอ่า ดี แอล ซี ตัวล่าสุดก็คือ Warlord of Draenor นั่นเองนะครับผม
มีคำถามครับ ดี แอลซีคืออะไรครับ
ครับ ดี แอล ซี ก็คือ Download Content นะครับผมก็คือเป็น
แพ็คใหม่
อ่ะเป็นเหมือนกับภาคเสริมอ่ะเออมันคือภาคเสริมนั่นเองนะครับผมด้านหลังก็จะมีพวกรายละเอียดต่างๆ
อ่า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  อ่าอ่า
อย่างเช่นการใช้งานการปรับเสียงไมค์นู่นนี่นั่นกับทางอ่า Engine สาม นะครับผม แล้วก็รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเกมด้วยนะครับแพ็กเกจก็ดูหรูหราครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้ฮะหูฟังก็อยู่ด้านในนะครับ ตัวสเปคของหูฟังเนี่ยอยู่ที่อ่าสิบหก นะครับผมถึง สองหมื่นแปดพัน เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวไมค์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับผม โอเค เสียงไมค์เนี่ยเป็นเป็นมาตรฐานปกตินะครับผม bundle ของเขาที่มาด้วยคือสายสัญญาณที่เป็นอ่านี่ฮะ connector ของเขานะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ micro ยู เอส บี นะครับ มี สาม แบบด้วยกันก็คือแบบต่อความยาว micro ยู เอส บี มาเป็น micro ยู เอส บี ครั้งหนึ่งก็คือเพิ่มความยาวในการใช้งานเผื่อใครที่นั่ง เพราะว่ามันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ พี ซี Mac แล้วก็รวมไปถึงเครื่องคอนโซลอย่าง PlayStation โฟร์ ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแจ็ค สามจุดห้า ธรรมดา แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นแจ็คอ่า สามจุดห้า ที่เป็นแบบ mobile นะครับ mobile นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของคู่มือต่างๆนะครับ ที่มีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยนะครับ โอเค จบเรื่องของ bundle ไปนะครับผม มาดูที่ตัวพระเอกของเรานะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ให้เห็นแบบนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าพื้นฐานเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มี headband หรือว่าตัวก้านด้านด้านบนเนี่ยเป็นสีอ่าอลูมิเนียมสีเทาๆนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเป็นอ่าลักษณะของรูต่างๆในตัวเกมนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนอักขระนะครับ เป็นเหมือนอักขระที่เป็นแสงไฟ โดยแสงไฟเนี่ยสามารถปรับได้ที่ สิบหกจุดแปด ล้านสีด้วยกันนะครับ แต่ว่าสีส้มเนี่ยคือสีพื้นฐานนั่นเองนะครับ
ต้องมีโลโก้
ใช่อ่าแล้วก็โลโก้ World of Warcraft เป็นตัว W นะครับผม ตัวไมโครโฟนเนี่ยจะเป็นก้านเล็กแล้วนะฮะ อย่างที่ผมได้บอกไปคือตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าพื้นฐานเขาเนี่ยคือ Siberia Elite Prism ไม่ต้องกลัวนะครับว่าซื้อตัวนี้ไปมันจะเป็นรุ่นเก่าหรือเปล่า เพราะว่ามันได้รับการอัปเกรดมาครบทุกอย่างแล้วไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น Ear Cup นะฮะ Ear Cup ที่กว้างขึ้นนะครับนี่ฮะ แล้วก็มีโลโก้ของ SteelSeries อยู่ด้วยนะครับ Ear Cup ที่กว้างขึ้นแล้วก็นุ่มนุ่มนวลนะครับผม รวมไปถึงอ่า headband ตัวนี้นะครับที่มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ วัสดุที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีสกรีน World of Warcraft ด้วยนะฮะ นี่ฮะ ก็เพิ่มในเรื่องของการสวมใส่สบายแล้วก็ก้านไมค์เนี่ยใช้งานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลา mute ไมค์เนี่ยก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับ นี่คือ mute นะครับ หมุนอีกทีนึงก็จะเป็น ใช้งานได้ก็คือหมุนจากด้านทางด้านข้างนะครับ ที่เป็น ring ตรงนี้ ปึ๊กปึ๊กนี่ฮะทางด้านซ้ายนี่เป็นการเปิดปิดไมค์นะครับ นี่ฮะสังเกตจะมีเสียงแสงบอก ส่วนทางด้านขวาก็หมุนได้เช่นกัน แต่ว่าจะเป็น volume control นะครับ ก็คือปรับระดับเสียงนั่นเอง มีสุดนะครับ มีมีมี max ตรงของมันนะฮะ เชื่อมต่อแบบนี้ครับ โดยตัวแพ็กเกจเนี่ยเขาจะมี sound card มาให้ด้วยนะครับ เป็น sound card รุ่นใหม่ของทาง SteelSeries นะครับ ถ้าจะให้มีไฟคือต้องเชื่อมต่อแบบนี้เท่านั้นนะครับ คือเอา micro ยู เอส บี ที่ตัวหูฟังเนี่ยเข้าเสียบเข้าไปที่ อ่ารูนี้เท่านั้นนะครับ แล้วพวกอ่า Dolby Digital เอยรวมไปถึงอ่าการใช้งานแสงไฟเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมลองสวมใส่ให้ดูครับ ป๊าบเสียบไปแล้วไฟก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่ฮะใส่โอ้โหเรียกว่าใส่สบายนะครับ ใส่สบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม ใส่ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ถือว่าไม่ตัดเสียงอะไรมากนะฮะก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเปิดเพลงเนี่ยเรียกได้ว่าแน่นนะครับทางด้านซ้ายจนถึงก้านไมค์เนี่ยก็จะมาอยู่อยู่ที่บริเวณปากของเราพอดีนะครับ ทางด้านขวาครับ ปรับเสียงอะไรตรงนี้ได้หมดนะฮะ โอเคยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงไมโครโฟนกันครับว่าเป็นไงกันบ้างนะฮะ
ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทดสอบเสียงไมโครโฟนของเจ้า SteelSeries World of Warcraft Edition นะครับ หรือว่าเป็นพูดง่ายๆคือเป็นเจ้า Elite Prism นั่นเองนะครับผมในโฉมของ World of Warcraft Edition นะครับ เสียงไมค์เป็นไงเป็นไงกันบ้างครับผม สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เข้ามาดูในส่วนของอ่าตัว SteelSeries Engine สามจุดศูนย์ นะครับ กับการใช้งานกับเจ้าตัว World of Warcraft Siberia Elite นั่นเองนะครับผม เข้ามาหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ โดยจะชื่อเนี่ย ชื่อที่ตรวจสอบเจอใน สามจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็น World of Warcraft นะฮะ ปรับอะไรโปรไฟล์ได้ตรงนี้นะครับ เข้าไปปึ๊บ นี่ครับหน้าตา ก็เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าเขาออกแบบมาเพื่อเจ้าตัว Elite World of Warcraft ตัวนี้เลยนะครับผม ทางด้านซ้ายก็จะเป็นรูปหูฟังนะครับ เป็นตัวโมเดลรอไว้นะครับ ทางด้านขวาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Dolby Headphone นะครับ On Off ก็เหมาะกับการ คือคือแล้วแต่คนชอบครับ คือมันเหมาะกับการดูนงดูหนังอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ ถัดลงมาเป็น Equalizer หรือ อี คิว นั่นเองนะครับ ปรับไว้นะครับ จะเล่นอะไรแบบไหนเลือกได้นะฮะ แล้วก็ถัดลงมาเป็นเรื่องของ Mic Noise Reduction ก็คือแนะนำให้ on ไว้ครับ มันจะช่วยป้องกันเสียงรบกวนภายนอกนะครับที่เข้ามา ถัดต่อมาก็จะเป็น Auto Mic Compression คือการปรับระดับเสียงไมโครโฟนของเราเนี่ยให้มันอยู่ในช่วงช่วงที่เท่ากันนะครับ แต่แนะนำว่าให้ off ไว้ดีกว่านะครับ น่าจะ work ที่สุด น้ำนวลของเสียงเนี่ยน่าจะแบบน่าฟังกว่านะครับ แล้วก็ Mic Side Tone เนี่ยคือการฟังเสียงไมค์ตัวเองนะครับ เวลาเราพูดเนี่ยจะให้เราได้ยินเสียงไมค์ตัวเองไหมอารมณ์มันเหมือนกับมอนิเตอร์เสียงไมค์ตัวเองนะครับ สุดท้ายท้ายสุดอ่ะสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับ เป็น microphone volume คือการปรับ ก็คือการปรับระดับเสียงของไมโครโฟนของเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับคือการปรับแสงสีนะครับ อย่างที่บอกก็คือ มันสามารถที่จะปรับได้ถึง สิบหกจุดแปด ล้านสีนั่นเองนะครับ นี่ผมปรับแบบ color shift ไว้แล้วก็ดู นี่ฮะ ดั้งเดิมเนี่ยเป็นสีส้มนะครับ แต่ว่าเราที่เลือกที่จะสามารถปรับแสงสีได้ตามต้องการนะครับ มันก็จะ run ไปสีฟ้าสีม่วงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเจ้า SteelSeries Siberia Elite World of Warcraft กับอ่า Engine สามจุดศูนย์ นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับในเรื่องของเสียงไมค์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ผมได้อ่ารีวิวให้ดูกันไปแล้วในช่วงที่สองนะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็ถึงช่วงเวลาที่จะบอกถึงเรื่อง character ของเสียงนะครับผม ลักษณะของเสียงเจ้า Elite ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับการปรับปรุงมาแล้วด้วยสเปค สิบหก จนถึง สองหมื่นแปดพัน เนี่ยก็ถือว่าเป็น sound stage ที่ค่อนข้างกว้างทีเดียวนะครับ คือเสียงเนี่ยจะออกแบบค่อนข้างครบใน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 ทุกโทนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแล้วก็แหลม โดยที่ทาง SteelSeries เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของอ่าแหลมกลางเด่นอยู่แล้วนะครับผมก็จะทำให้ได้รายละเอียดของตัวเกมเนี่ยมากยิ่งขึ้นกว่าอ่ารุ่นอื่นๆนะครับผม แล้วก็ อ่ารวมไปถึงสีสันเนี่ยก็ได้ออกมาออกแบบมาเพื่อ รองรับฐานแฟนของเกม World of Warcraft กันเป็นอย่างดีนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้า SteelSeries Siberia Elite World of Warcraft ตัวนี้นะฮะก็น่าจะสาสามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
This is the vacation time. It's time to slow down your life.